Yeah. ขับรถคนเดียววิวเลี้ยวก็ยังเฟี้ยวเปิดเพลงเบาๆกับกาแฟที่มันเปรี้ยว บอกข้างซ้ายมันว่างไม่ต้องมีใครมานั่งไม่ต้องมีใครมาสั่งให้เลี้ยวขวาหรือว่าตรงไป ของดีร้านริมทางไม่ต้องจองบะหมี่เป็ดที่แม่กลองมันก็ฟินจนต้องลอง GPS ไม่ต้องบอกพิกัดแต่ของ
สวัสดีครับทุกคนทำงานกับเที่ยวเรื่องเดียวกันครับ นี่อยู่ที่บ่อพลอยครับ ตรงหน้าสนามกอล์ฟ ตรงบ่อพลอยนี่แหละฮะ อะไรแหละ แคลนพาร์คครับสนามกอล์ฟเนี่ยฮะถนน จุดนี้แลนด์มาร์คเขาทำดีฮะเขาทำเป็น เอารถมาเรียงกันเป็น ฟินสโตนอะไรประมาณนั้นฮะ เท่มากครับตรงนี้ น่าจะเปิดให้เข้าชมเสาร์อาทิตย์ถ่ายรูปอะไรประมาณนั้นครับ ใหญ่มากครับ
จะเที่ยวจะขับจะเหงา ไม่ใช่เรื่องต้องเศร้า มันคือเรื่องเดียวกัน จะรักจะชอบใคร ก็ไม่ต้องพูดมาก เข้าใจ
ที่นี่คือคาเฮน โซนเฮนนั่นแหละฮะ นี่ครับ ผู้ ทำครับ เป็นไงครับ ไอเดียสุดยอดไหมครับ คาเฮนส์ครับ
ร้านริมทางไม่ต้องจองบะหมี่เป็ดที่แม่กลองมันก็ฟินจนต้องร้อง GPS ไม่ต้องบอกพิกัดแต่ของกินมันอร่อยก็เลยต้องจัด
ครับ ดีกว่าปล่อยรถให้มันทิ้งสูญหายไปครับ รถสวยๆนะครับเขามาทำ โอเคครับเพื่อนๆคาเฮนส์ ที่ บ่อพลอยครับทำงานกับเที่ยวเรื่องเดียวกันครับ บ๊ายบาย